ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศจอร์เจีย ประชาชนพลเรือนชาวจอร์เจีย เมืองหลวงทบิลิซีออกมาสนับสนุนให้กำลังใจชาวยูเครน จะเจรจาสงบศึกยุติสงครามก็ให้กำลังใจล้านเปอร์เซ็นต์ จะรบต่อเพื่อให้ได้ชัยชนะ ชาวจอร์เจียก็สนับสนุนชาวยูเครนล้านเปอร์เซ็นต์ จอร์เจียเขาก็เคยถูกรัสเซียลุกลานนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดดูเหมือนว่าสมัยนั้นข่าวสารเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกน้อยมาก สงครามถือว่าโชคดีหน่อยแค่ห้าวันเอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลุกลานแบบเดียวกันนี่แหละ อับคาเซียนกับออสเซเทีย เหมือนเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดเนตลูฮันเหมือนกันเลย หัวอกเดียวกันชาวจอร์เจียเขาก็สงสารเห็นอกเห็นใจยูเครนที่ถูกกระทำย่ำยี แผ่นดินแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว จบไม่เป็นสักที รัสเซียก็หน้าด้านหน้ามึน ปักหลักเขตแม่งอยู่นั่นแหละ ปักหลักเขตจบไม่เป็น ชาวจอร์เจียไม่ให้มัน มันก็เอาปืนมาไล่ยิง การกระทำของรัสเซียไม่ใช่ว่าเกิดที่ยูเครนเจ้าเดียว จอร์เจียก็เกิด หันหน้าไปทางไหนมันจะปักหลักเขตอย่างเดียว ประเทศรัสเซียเนี่ยมันน่าจะตั้งอยู่ติดติดกันกับประเทศเขมรเนาะ จะให้มันแย่งแผ่นดินกันแล้วก็รบกันแม่งอีลุงตุงนางไปหมดเลย วุ่นวายที่นั่นนะรัสเซีย ไม่รู้แกจะเอาไปทำอะไรนักหนา แผ่นดินรัสเซียก็ไม่ใช่น้อยๆ ยังอยากได้ของคนอื่นอีก แล้วตอนนี้พอหรือยังแผ่นดิน ถ้ายังไม่พอก็มาช่วยประเทศไทยรบ จะได้แบ่งเอาแผ่นดินเขมรให้งามไส้หุ้นเซ็นไปเลย ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี่คือประชาชนพลเรือนชาว จอร์เจีย ยังให้การสนับสนุนยูเครน จะรบก็ดี แต่เจรจาสงบศึกก็ดี ชาวจอร์เจียสนับสนุนยูเครน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลกเดียวกัน เป็นกำลังใจจากประชาชนพลเรือนจอร์เจีย เมืองหลวงทบิลิซี ประเทศจอร์เจีย